นายพลไทยมีเท่าไหร่กันแน่ เป็นข้อมูลสุดลับสำคัญต่อความมั่นคงขนาดไหน ไม่นานมานี้คณะกรรมาธิการทหารได้ขอข้อมูลอัตรากำลังพล แต่กระทรวงกลาโหมก็ส่งหนังสือตอบกลับมาว่าข้อมูลอัตรากำลังพลของไทยนั้นเป็นข้อมูลกันหมดชั้นลับมาก โดยเฉพาะจำนวนอัตรานายพลที่หากมีการเปิดเผยออกไปนั้นจะส่งผลต่อความมั่นคงและความเสียหายของประเทศ นี่ก็นำมาสู่คำถามที่ว่าข้อมูลนี้จะต้องเป็นความลับจริงเหรอ เพราะในหลายๆประเทศโดยเฉพาะสหรัฐก็มีการเปิดเผยจำนวนนายพลอย่างละเอียดด้วย TNN Online ได้พูดคุยกับดอกเตอร์พอล แชมเบอร์ส นักรัฐศาสตร์อาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์ม.นเรศวร ผู้ศึกษาและเชี่ยวชาญประเด็นกองทัพของไทย อาจารย์พอลบอกกับเราว่าเขาไม่คิดว่าข้อมูลนี้จะต้องเป็นความลับ ทั้งยังมองว่าข้อมูลนี้ไม่ได้กระทบเรื่องความมั่นคงด้วย ย้อนไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อาจารย์พอลเคยเปิดเผยข้อมูลว่ากองทัพไทยมีนายพลประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นาย ซึ่งเขาประเมินว่าตัวเลขในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนัก แม้กองทัพเองเปิดเผยแผนว่าจะมีการลดอัตราขนาดกองทัพ ยุบหน่วยงานไม่จำเป็น ลดโควต้าบางตำแหน่งโดยเชื่อว่าจะลดนายทหารชั้นสูง เช่นพลเรือโทหรือพลเรืออากาศลง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ และมีเป้าหมายแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในจดหมายตอบกลับของกระทรวงกลาโหมนอกจากจะบอกว่าข้อมูลตัวเลขนี้เป็นความลับมากแล้วนั้น ยังมีการเปิดเผยแผนดำเนินการว่ากำลังลดจำนวนนายพลอยู่แต่คำถามก็คือ ถ้าเราไม่รู้จำนวนนายพล เราจะรู้ได้ไงว่าการปรับลดนั้นเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ เราถามอาจารย์พอลในเรื่องนี้ เขามองว่าหากกองทัพไม่ต้องการลดจำนวนนายพลตามที่สัญญาไว้ การไม่เปิดเผยจำนวนนายพลด้วยเหตุผลว่าเป็นความลับสุดยอดนั้นก็เป็นวิธีการหนึ่ง ทั้งจากรายงานการศึกษาส่วนบุคคลเรื่อง การปรับลดกำลังพลของกระทรวงกลาโหมเพื่อมุ่งสู่กองทัพที่ทันสมัยจัดทำโดยพลตรีสถาพรกระแสแสนพบว่าที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมมีแผนหลายรูปแบบในการปรับกำลังพล เช่น แผนลดนายพลในระยะ ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองห้าห้าหนึ่ง ถึงปีงบประมาณ สองห้าเจ็ดหนึ่ง โดยกำหนดให้ปรับลดลงร้อยละ ห้าสิบ แผน Early Retire หรือแผนใช้ทหารอาสาแทนเป็นต้น แต่ก็มีหลายฝ่ายมองว่ายังไม่สามารถทำแผนได้ตามเป้าหมายนัก รวมไปถึงความพยายามของฝั่งพรรคการเมืองต่างๆ ที่ต้องการเสนอพรบกลาโหมปรับลดจำนวนทหารซึ่งอาจารย์พอมองว่าความพยายามเหล่านี้อาจไม่ประสบความสำเร็จเพราะกองทัพไทยมีอำนาจเกินกว่าการแก้ไขพรบได้ และในสถานการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดเขามองว่าหากพรบเหล่านี้ผ่านสำเร็จอาจนำมาสู่อุบัติเหตุทางการเมืองร้ายแรงได้ ท้ายที่สุดอาจารย์พอบอกว่าแผนของกองทัพที่บอกว่าจะลดขนาดอำนาจตัวเองอยู่แล้วนั้นอาจจะเป็นเพียงชั้นเชิงในการประชาสัมพันธ์ เพราะถ้าหากฝั่งภาคการเมืองยังไม่สามารถตรวจสอบได้แม้กระทั่งจำนวนอัตรานายพลที่ชัดเจน